เอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปปฐมนิเทศมหาลัยกัน ใช่ค่ะ และเราก็อยู่มหาลัยแล้วนะคะ ทุกคนไม่ใช่มอต้นอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะ แล้ววันนี้คือเขาเลื่อนเป็น7โมงจาก9โมงนะคะ ก็เลยต้องตื่นเช้ามากๆอย่างที่ทุกคนเห็นต้นคลิปเลย วันนี้นะคะ เราก็เลยแต่งหน้าแบบเน้นง่ายๆค่ะแบบเฟชชี่นะไม่เยอะมาก ซึ่งเราโชคดีมากนะคะ ที่เมื่อคืนรู้ตัวแล้วก็เตรียมของไว้ก่อนแล้วทำให้วันนี้นะคะ เป็นปรากฏการณ์มากที่เราไม่ลืมของ ซึ่งวันนี้นะคะอยากแต่งหน้าเร็วๆง่ายๆเลยใช้เป็นที่เขียนคิ้วของ Comet นะคะเพราะอย่างที่คนรู้นะคะ ว่าเราเป็นคนที่เขียนคิ้วไม่เป็นเลยถ้าให้มาใช้ดินสอเขียนคิ้วคือตอนนี้ตายแน่ ใครที่เขียนคิ้วไม่เก่งอย่างเรานะคะ ก็คือเหมาะกับตัวนี้มากจดชื่ออีกทีนะคะ Comet Matte Duo Cushion Eyebrow อีกอย่างที่เลือกตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาเคลมว่ากันน้ำกันเหงื่อมาก ช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยก็ต้องตัวนี้เท่านั้นเลยทุกคน แต่ว่าแบรนด์นี้เขามีแค่ 2 เบอร์นะ แต่ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมมันน้อยจังแค่ 2 เบอร์ เพราะว่าใน 1 ตลับเขาให้มาถึง 2 สีเลยนะคะ ทุกคนคุ้มมากๆ นี่แหละที่เขาเรียกที่เขียนคิ้วที่จริงใจและสีแรกที่เรากำลัง swatch อยู่นี้ก็คือสี light tone นะคะ ทุกคนเป็นเบอร์ 1
ซึ่งเบอร์นี้นะคะก็จะมีเป็นสี Milk Tea and Mocha
สายคิ้วอ่อนแบบออนนี่โคเรียนะคะ ต้องเบอร์นี้เท่านั้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นสี dark tone ซึ่งจะมีเป็นสีช็อกโกแลต
กับสีโคลานะคะ
สายคิ้วคมคิ้วเข้มนะคะ ก็ต้องเบอร์นี้เท่านั้น เนี่ยทุกคนดูดิความคมของเส้นมันอะจะไม่เขียนง่ายได้ยังไง ถ้าไม่เชื่อนะดูจากในคลิปเราได้เลย ปกติคือไม่เคยเขียนคิ้วเป็นทรงเลยนะ แต่วันนี้คือจึ้ง และเขายังมีส่วนผสมของหอยแมลงภู่สเปนแล้วก็อัญชันช่วยบำรุงให้ขนคิ้วดกดำลืมบอกว่าเขาก็ใช้ปัดคิ้วได้ด้วยนะ คือแบบเห็นสองข้างคือว่าจึ้งแล้วใช่ปะแต่พอเขียนมาเต็มๆคือสวยมากๆ อันนี้คือเทียบให้เห็นกันชัดๆและที่เขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อเราก็จัดสายยางมาเลยค่ะหน้าบ้านช่ำๆนี่ไม่ได้มุสาวาปึ้งจริงๆ ทุกคนคือแบบสองรอบเลยนะ แล้วก็เอามือปาดด้วย อันนั้นคือขนคิ้วทุกคน คือลองปาดดู เอ้า ไม่หลุดนี่ งงมาก คือเขียนไปวันนั้นคือติดทนทั้งวันจริงๆอ่ะทุกคนแบบปกติหางคิ้วหาย แต่วันนั้นอ่ะไม่หายเว้ย คือคุ้มจบ ส่วนอันนี้ไม่ชอบทรงผมนะคะ ก็เลยแบบเปลี่ยนเพราะมันเจ็บหัว แต่ตอนนั้นก็สายมากแล้วนะคะ พ่อก็เลยว่ามาตามให้ไปได้แล้ว เราก็ให้พ่อไปส่งขึ้นสถานีรถไฟนะคะ ทุกคน ค่าเดินทางก็แพงอยู่นะทุกคนไปกลับตั้ง120 บาทแน่ นี่ก็ถึงมอแล้วนะคะ แล้วก็ไปซื้อข้าวแล้วก็เจอเพื่อนเราด้วย วันนี้ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะ ก็เลยซื้อเป็นตอกโบกีมากิน แล้วก็ไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะพาเราไปห้องเขาเรียกว่าห้องบัวหลวงนะคะ ทุกคน เราได้นั่งเป็นชั้น2นะ ซึ่งรอบเช้านี้นะคะ เราจะได้ปฐมนิเทศกับเพื่อนคณะอื่นก่อนนะ เขาก็จะ feel แบบว่าแนะนำว่ามหาลัยเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้คือชอบมากนะคะ เพราะว่าเขามีโชว์ให้ดูด้วย ซึ่งแบบพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนคือตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ คือแบบโชว์ออกมาดีมากๆ สนุกมาก
แต่จริงๆมันมีหลายโชว์มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราถ่ายมาไม่หมด
พอปฐมนิเทศเสร็จนะคะ เขาก็จะให้เราลงมาข้างล่างมาปฐมนิเทศเป็นของสาขานะคะ ทุกคน และที่เห็นอยู่ก็คือรุ่นพี่ในสาขาเราหมดเลยนะ และนี่ก็จะเป็นข้าวกลางวันนะคะ ที่เขาแจกก็อร่อยดี แล้วเราก็แวบลงมาซื้อน้ำข้างล่างแป๊บนึงนะคะ ทุกคน ซึ่งมันมีเซเว่นในมอแล้วมันสะดวกมากจริงๆนะ แล้วเราก็จะพาเพื่อนเราไปสหกรณ์นะคะ ซึ่งสหกรณ์มันก็อยู่ข้างๆเซเว่นนั่นแหละทุกคน แต่ให้พูดตามความจริงว่าก็คืออาหารเยอะมาก จบไปปี4ฉันจะน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่เนี่ยแล้วคือเราไปชิมอาหารมาแล้วนะคะทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าวันแรกเรากินอะไรไปดูได้ใน TikTok นะ คือมันอร่อยมากแล้วก็แบบราคาไม่ได้แพงเลยนะคะทุกคนเป็นราคาแบบ basic
และก็อันนี้ก็คือในสหกรณ์นะคะ ทุกคนซึ่งจะมีขายทุกสิ่งอย่างเลย ซึ่งแจ็คเก็ตมันสวยมากทุกคนน่ะ เห็นว่าสีน้ำเงินน่ะ คืออยากได้มากแต่ขอเก็บตังค์ก่อนมัน 700 แล้วก็มีเสื้อขายนะคะ ใครอยากได้เสื้อโปโลอะไรอย่างงี้ก็มาซื้อที่นี่ได้ อันนี้เราก็กำลังเดินกลับไปนะคะ ซึ่งช็อกโกแลตมันอร่อยมากก็ซื้อมาจากเซเว่นนั่นแหละเฮอร์ชี่คือที่สุด เอ้ย พูดได้ไงเนี่ย
ปาก
ส่วนอันนี้ก็เรียกว่าตึก 11 นะคะ ก็คือตึกที่เราประถมนิเทศ แล้วก็เป็นตึกที่เราต้องเรียนซัมเมอร์ด้วยค่ะทุกคนเราชอบตึกนี้มากนะคะ
ซึ่ง
เพราะว่ามันมีบันไดเลื่อนแล้วก็ลิฟต์ให้ใช้แล้วอันนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ
ใช้
แต่มันยังไม่ถึงเวลา เพราะว่าเขานัดประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ แต่เรามาตอนเที่ยงพอดี เราก็เลยต้องมานั่งรอก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็มากินนงกินน้ำเสร็จแล้วหมดขวดเลยนะทุกคนหิวน้ำมากจริงๆ
แล้วเราก็มาแวะเติมหน้าสักนิดสักหน่อยนะคะ เพราะว่าหน้ามันมากกับเหงื่อเยอะนิดนึงนะคะ ทุกคนตอนที่เดินไปเนาะ
แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันไม่หลุดจากหน้าปอยนะคะ ทุกคนก็คือ
คิ้วของเราเองค่ะทุกคนมันก็ยังเป๊ะปังอยู่นะคะ จากที่ทุกคนสังเกตเอาได้เลยเนาะก็คือแบบมันยังอยู่อะ
เราก็เติม อย่าเรียกว่าเติมเลยแต่งใหม่ไหม
ถ้าจะทั้งหน้าขนาดนี้นะคะ ทุกคนพก contour มาด้วยคนบ้าเลยพก contour มา
แล้วก็กิจกรรมหลังจากนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมสันทนาการอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายไว้นะ เพราะว่ากิจกรรมมันแบบ
มันต้อง exercise มันต้องแบบลุกอะ
ซึ่งกิจกรรมที่เขาจัดมามันก็แปลกใหม่แล้วก็สนุกดีนะคะ ทุกคนไม่ค่อยแบบว่าเครียดเหมือนที่เราคิดไปเท่าไหร่
แล้วก็จะมีที่เขาจะแบ่งทีมนะคะ ว่าใครจะทำอะไรวันนิเทศ day นะคะทุกคน
แล้วก็เราอาจจะถ่ายมาทุกคนฝากติดตามเราไว้ด้วยนะคะ ทุกคนเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับมหาลัยบ่อยๆนะ
ยิ่งน้องๆคนไหนที่สนใจกับมหาลัยนะคะ ต้อง follow ไว้เลย follow ไว้เดี๋ยวนี้
แต่เราจะไม่บอกนะคะว่าเราได้ทำในตำแหน่งไหนนะคะ รอชมเอา และนี่ก็ถึงเวลาปฐมนิเทศของทางคณะนิเทศศาสตร์แล้วนะคะ
และตอนนี้ทุกคนเรากำลังจะเดินออกไปใช่ปะแต่ว่ามันไม่ใช่ทางออก แต่ว่ามันคือทางเข้าห้องน้ำชายนะทุกคนดีนะมันไม่มีคนอยู่อะ
อันนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอยู่ในงานแล้วนะ
คือทุกคนเต้นกันสนุกมากทุกคน enjoy นะด้วยความเป็นเด็กนิเทศเนาะเราก็แอบไปเต้นนิดนึงแต่ไม่มีใครถ่ายมานะคะ ทุกคนดีมาก
ทุกคนแบบว่า
เย็นแล้วแต่ทุกคนยัง enjoy อยู่ก็ดีแล้วนะคะ ทุกคนและนี่เขาก็จะมีคอนเสิร์ตให้ดูด้วยนะแบบพวกพี่เขาน่ารักมากเลยอะ
คือปฐมนิเทศที่นี่ก็คือแสงสีเสียงมาเต็มนะคะ ทุกคนมาพิธีกรพิธีการอะไรก็ไม่มีเลยนะคะ ทุกคนค่อนข้างที่จะเป็นกันเองมากๆเลยนะคะ
แบบ
มหาลัยนี้นะอบอุ่นมากๆอย่างหนึ่งนะคะ
อีก
คือผลงานทั้งแสงสีเสียงเวทีทุกอย่างคือมันมาจากรุ่นพี่พวกเรานะคะ ก็คือ
รับประกันได้เลยว่าพวกเราต้องเป็นแบบนี้ได้แน่ๆถ้าเราตั้งใจเรียนนะคะทุกคน
แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเราก็กำลังกลับบ้านนะ อันนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ ทุกคนประมาณ 5:30 แล้วเนาะวันนี้คือโชคดีมากเพราะว่ารถไฟฟ้าไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ
แล้ว
แล้ววันนี้คือถ้าพูดถึงเรื่องรุ่นพี่ก็คือพวกเขาก็คือใจดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน
คือน้องๆคนไหนที่จะมาปีหน้าคือไม่ต้องกลัวนะคือพี่ๆที่นี่คือเขาแบบเป็นมิตรมากๆ
งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย